สวัสดีครับผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้มาต่อจาก EP 2นะครับคือ ที่ไปสั่งมอเตอร์แล้วก็โพรงกระรอกอะครับเพราะ ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับโพรงกระรอกจากตัวเนี้ยครับผมย้ายไปกับห้องหนึ่งที่เขาต้องใช้งานนะครับ เนี่ยครับโพรงกระรอกครับเนี่ยที่สั่งมาใหม่ครับโพรงกระรอกที่ตัวเสียก็คือตัวแกนฝั่งซ้ายฝั่งบูชนะครับมันขยับได้ครับคือมันสึกครับ นี่ตัวใหม่ครับสั่งจากกันยงนะครับนี่ ปกติแกนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูเนี่ยมันต้องขยับไม่ได้ครับมันต้องแน่นนะครับมันต้องจับบูทแล้วไม่มีการสั่นนะครับ เนี่ย ครับเดี๋ยวเรามาประกอบให้ลูกค้าเลยนะครับพร้อมกับมอเตอร์ครับมอเตอร์ก็สั่งใหม่ครับ ตัวนี้มีเปลี่ยน3ตัวนะครับมีมอเตอร์ตัวหนึ่ง โพรงกระรอกแล้วก็สายเซ็นเซอร์ครับสาย temp นะครับตัวละลายน้ำแข็งนะครับ เนี่ยครับผมทำการประกอบเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถอดเราขั้นตอนนะเดี๋ยวใส่มอเตอร์ครับแต่เราก็ต้องใส่เอากรอบออกก่อนครับมันใส่ยากครับเพราะระยะในการสวิงเข้าไปมันไม่ได้ครับเดี๋ยวเราเอากรอบออกดีกว่ามันจะใส่ง่ายกว่ากันนะครับ กรอบตัวครอบมอเตอร์เนี่ยครับเนี่ยเราก็มากรอบเดี๋ยวเอาลงมาประกอบข้างล่างก่อนเลยแล้วกันนะครับเนี่ย ใส่ตามล็อกมันนะครับใส่ตามล็อก แล้วมันจะมีบูทกันน้ำเข้าด้วยนะครับฝั่งซ้ายนะครับเนี่ยแล้วก็ล็อกไปเลยมันจะมีกิฟต์ด้วยครับ นี่มันจะง่ายต่อการเข้าประกอบนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไป ใส่มอเตอร์แล้วก็ล็อกครับน็อตมันมีประมาณ 4-5 ตัวนี่แหละครับ ล็อกให้แน่นเนี่ยครับง่ายขึ้นแล้วครับ จากที่ตอนแรกเราพยายามยัดมันยัดไม่เข้าอะครับ ถอดออกมามันก็จะง่ายขึ้นเนี่ยครับแล้วก็ล็อกเลยครับ ล็อกน็อตทุกตัวนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมกลัวมันจะสั่นนะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่บริษัทเขาทำไว้ครับ เสร็จแล้วก็จะตามไปด้วยโพรงกระรอกเลยนะครับ ล็อกน็อตทุกตัวแล้วก็ใส่โพรงกระรอกครับ นี่ครับ ใส่โพรงกระรอกมันใส่ไม่ยากครับแค่สวิงขึ้นแล้วก็ยัดใส่ได้เลยครับแล้วก็ล็อกน็อตให้แน่นกันนั่นเองครับ ส่วนสาย temp เนี่ยเดี๋ยว สาย temp ที่สั่งมาใหม่นะครับเดี๋ยวผมวัดเลยครับสาย temp ความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับของใหม่นะครับ เดี๋ยวเราวัดเลย ด้วยอุณหภูมิของมัน30ถึง35ก็อยู่ที่ประมาณ8ถึง10K นะครับ นี่ครับวัดได้ประมาณ 9K นะครับนี่ ของใหม่ต้องอยู่ประมาณ 8-9K นะครับของมิตซูนะครับสาย temp ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่โพรงกระรอกไปแล้วเดี๋ยวเราจะทำการประกอบเอาแผงเข้าไปนะครับเนี่ยล็อกน็อตด้วยนะครับ ล็อกน็อตมันจะมีน็อต3ตัวนะครับฝั่งซ้ายนะครับใส่บูทแล้วก็ล็อกน็อตนะครับ แล้วก็หมุนโพรงกระรอกดูว่ามันติดอะไรไหมด้วยครับ ปรับโพรงกระรอกให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ซ้ายขวา balance กันนะครับ เดี๋ยวมันจะหนักไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเดี๋ยวมันจะน้ำหนักมันจะทิ้งเยอะเกินไป เนี่ยครับแล้วก็ใส่แผง control ไปเลยนะครับ ฝาครอบครับตัวนี้เป็นตัวกันน้ำย้อนนะครับ ตัวนี้จะใส่เพื่อให้น้ำที่ condense ลงมานะครับให้มันไหลไปตามถาดน้ำทิ้งนะครับลงไปถาดน้ำทิ้งนะครับ เวลาใส่ก็ใส่ตำแหน่งเดิมนะครับ ว่ามันมีผลกับการ condense ของน้ำด้วยนะครับ นี่ครับมีน็อตล็อกแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่มีครับแล้วก็ใส่แผงนะครับ ใส่แผงเข้าไปเลย มันจะมีล็อกของมันนะครับตำแหน่งมันก็จะล็อกของมัน ตัวนี้ก็จะมีน็อตตัวหนึ่ง เนี่ยครับ ประกอบเสร็จเดี๋ยวเราก็มา run นะครับ มา run ส่งงานลูกค้าด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราได้เปลี่ยนทั้งเกือบหมดชุดแล้วนะครับทั้งโพรงกระรอก ทั้งมอเตอร์แล้วก็สายเซ็นเซอร์ครับสาย thermistor ครับตัวละลายน้ำแข็งเนี่ยครับเสียบตำแหน่งมันนะครับ เสียบตำแหน่งมันเผื่อเป็นน้ำแข็งมันจะได้ตัดวงจรให้นะครับ นี่ครับ เก็บสายให้มันเรียบร้อยก็ปลายสายเรียบร้อย ใส่ถาดน้ำทิ้งเข้าไปนะครับถ้ามันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ใส่ง่ายครับของมิตซูเป็นตัว ประกอบชิ้นส่วนได้ง่ายมากครับ น็อตก็มีไม่เยอะครับ ครับแล้วก็ทำการประกอบแผงเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เคสไปเลยนะครับ body ไปเลยนะครับเราจะได้ run ทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ มีน็อต3ตัวนะครับแล้วก็กิ๊บข้างบนนะครับกิ๊บมี3ตัวครับล็อกให้มันเข้าระบบเข้าล็อกมันนะครับให้มันสนิทนะครับว่ามันมีผลกับการทำงานของตัวมอเตอร์ด้วยเดี๋ยวมันจะสั่นเครือครับ ต้องล็อกให้แน่นนะครับทำการเปิดนะครับ เปิดแล้วก็ให้สังเกตสวิงนะครับสวิงจะทำงานแล้วก็มอเตอร์ก็จะหมุนเนี่ย สักพักหนึ่งเมื่อมอเตอร์มีการทำงานก็ประมาณ 2-3 นาทีครับ control ก็จะจ่ายครับตัวไฟเลี้ยงก็จะไปเลี้ยงตัวข้างนอกครับ ทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานด้วยความ ครับขอส่งงานลูกค้าเลยนะครับไอเย็นออกมาปกตินะครับ control ทำงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีนะครับ